กำลังถูกตั้งคำถามอย่างมากนะคะถึงการตัดสินใจของกรมศิลปากรที่จะให้นำโบราณวัตถุไปจัดแสดงในห้างสรรพสินค้าโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยทางภาคเอกชนจะเป็นเจ้าภาพในการจัดแสดงในครั้งนี้นะคะว่ามีความเหมาะสมขนาดไหน เพราะว่าโบราณวัตถุถือว่าเป็นวัตถุล้ำค่าเป็นสมบัติของประเทศที่บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาไม่ต่ำกว่าพันๆปี ติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
โบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่กรมศิลปากรดูแลอยู่ในพิพิธภัณฑ์นั้น เป็นส่วนหนึ่งของการนำออกมาให้ประชาชนรับชม แต่ยังมีโบราณวัตถุและศิลปวัตถุจากคลังกลางอีกกว่า 200,000 ชิ้น ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่เคยนำออกมาจัดแสดง และจะเป็นเป้าหมายหลักที่กรมศิลปากรให้เอกชนยืมไปจัดแสดงในปีหน้า ที่ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม
ของเราเก็บในคลังนี่เยอะนะบอกเฉพาะกลางๆที่คลองห้าเนี่ยเกือบ 50,000 ชิ้น มีทุกประเภท หินดินเผาเหล็กพระพุทธรูปหม้อบ้านเชียงนี่ตั้งเรียงกันเป็นร้อยเป็นพัน
การนำโบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุที่มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี ให้เอกชนยืมโดยไม่คิดค่าเช่า แม้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็ถูกตั้งข้อสังเกตจากนักวิชาการว่ากรมศิลปากรมีความเสี่ยงต่อการถูกดึงเข้าสู่วงจรธุรกิจ การแสวงหาผลประโยชน์มากกว่าการรักษาคุณค่าทางประวัติศาสตร์ รวมถึงชิ้นงานมีความเสี่ยงต่อแผนงานบริหารจัดการ การเคลื่อนย้ายและการถูกโจรกรรม
ของเหล่านี้ถ้ามันเป็นโบราณวัตถุที่เป็น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ควรให้ยืมหรือไม่ ประเทศที่เขาอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ให้ยืมเลย สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าหายไปไม่มีทางชดใช้ได้ อันนี้เป็นเรื่องต้องพิจารณา ถ้าให้ทำหุ่นจำลองมาเรื่องเอารูปไปแสดงโดยเฉพาะนิทรรศการใหญ่ๆเนี่ยจะอย่างตามศูนย์การค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาโบราณวัตถุที่เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า ไป
ไม่ใช่แค่การลดทอนคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่การจัดแสดงอยู่ในห้างสรรพสินค้าของไอคอนสยาม ยิ่งถูกตั้งข้อสังเกตต่อการเอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุนมากขึ้น เนื่องจากพื้นที่ภายในห้างที่จะนำโบราณวัตถุไปวางแสดง ยังมีการจัดโซนไว้สำหรับแข่งประมูลของโบราณจากที่ต่างๆโดยเฉพาะ
ทราบไหมว่าเขาจะมี auction hall ที่นั่น มีการประมูลโบราณวัตถุครับ แปลว่าอะไรฮะ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราเป็นตัวประกอบที่จะโปรโมทให้เกิดกิจกรรมทำลายแหล่งโบราณคดีทำลายแหล่งประวัติศาสตร์ ทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านแล้วถ้าเกิด auction นั้นเป็นการ auction ของเขมรขึ้นมา เราจะเอาหน้าไว้ไหนครับ โอเคมันยังไม่เกิด แต่เขาได้ประกาศตัวไว้แล้ว ว่าเขาจะพัฒนาไปเป็น Auction Center
การให้เอกชนยืมโบราณวัตถุยังกลายเป็นประเด็นในสื่อสังคมออนไลน์ เมื่อมีการรณรงค์ผ่านทางเว็บไซต์ change.org เพื่อขอสนับสนุนรายชื่อ คัดค้านแนวทางของกรมศิลปากร เนื่องจากไม่ต้องการให้กลุ่มทุนนำโบราณวัตถุและศิลปวัตถุ ซึ่งเป็นสมบัติของชาติไปแสวงหาผลประโยชน์ เพราะแม้กรมศิลปากรจะให้เอกชนวางเงินค้ำประกัน แต่กลุ่มรณรงค์เห็นว่าไม่คุ้มกัน หากเกิดความเสียหายซึ่งไม่สามารถชดเชยได้ภัทราพร ตันงาม ThaiPBS รายงาน